ครับ พอดี คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ พอดีเอาแอร์มาส่งมันก็ถ่าย ไก่ขายโลจากบาทนี่ ครับ จักแล้วคอยไม่เคยซื้อจะคือ โอ้ ตัวใหญ่แท้ บ่ ครับไก่โง่ครับ บรรยากาศบ้านๆครับ <coughs> โอ้เราเลี้ยงไก่นี่ ครับเบิ่งสาป่าเพิ่น <coughs> ส่วนนี้ก็เป็นไก่ ไก่หยังไก่พันธุ์บ่ มาส่งแอร์อยู่เฮือนลูกค้าครับเลยถ่ายบรรยากาศบ้านๆให้เบิ่งครับ อืมคอไก่เราครับผม <coughs> ครับ พาเบิ่งไอ้ คอไก่มาครับโอ้ยไก่หลายครับพี่น้องเบิ่งเอา เป็ดไก่เรา ไก่เบ้อ เป็ดก็มีไก่ก็มี มีทุกรูปแบบนกทางหุ่นเลี้ยงนก เลี้ยงนกน้ำทางหุ่น <coughs> ไก่ ไก่แม่โลจักบาทนี่ ครับ โลร้อยบ่ อืมครับเบิ่งคอไก่เพิ่นครับโอ้ครับครับ เป็ดก็ขายเนาะเป็ดโลจักบาท ฮะ เป็ดโลจักบาท เป็ดโลร้อย โอ้ได้มองซื้อแล้ววันนี้ คือเยอะยังมาซื้ออยู่นี่ล่ะห้าให้น้ำอยู่บ่ ค่าให้น้ำอยู่บ่
โอ้บ่โอ้ย
<laughs> ครับ เป็ดโลละหนึ่งร้อยไก่โลละร้อย บรรยากาศ เลี้ยงป่าเพื่อครับนี่ ฮะ อ่า ป่าเพื่อเหรอ โอ้ อืม ไก่งงค่อยเห็นเขาเลี้ยงหลายอยู่แถวบ้านค่อย ไก่งงค่อยเห็นเขาเลี้ยงหลายหลาย
อืมเดือดละเลี้ยงหลายปีแล้ว
เนาะมีได้เพื่อบ่
อ๋อ
เออ
รู้มาหาพอดีช่วงต้นกระจาย
อืม เบิ่งครับเบิ่งเลยซาป่าแล้วครับ
ห้ามแล้วเออ
เออ
เออคือเช้าแล้วเช้า
อันนี้ก็ได้สูบน้ำลงหรือมันแห้งด้วยวะนี่
แห้ง
ฮะ
แห้ง
มันแห้งได้สูบลงบ่
บ่มีแล้ว
บ่แห้งนะ
มันบ่มีบ่สูง สายแจงที่ทุกกับบ่ขึ้น
อ๋อ ครับ
ทุกกับบ่แห้งยังเลือกกี่ไร
โอ้บ่แห้งอยู่แบบนี้ตลอดเลย
พอมันแห้งแล้วดิที่น้ำเต็มคอมาแล้ว
โอ้แต่ว่าไม่ปีนี้มันแห้งแต่บ่มีแห้งเลยบ่
หมดแล้วแห้งเสีย
มีแห้งจะเถอะ อืม
มันโค้งมาบ้านโค้งคอนั่นแหละ
ครับ
ถ้าทั้งผลนี่นะ
อืม
โค้งยัง
ห่านเขาก็กินด้วย เขาก็กินด้วยห่านนี่ครับ
อ่านไปนี่
อืม
ทุกอย่างห้างแซ่บเลย
โอ้
ต้มแซ่บก็ห้านนี่
ครับ
ห้านมันจะแผลก็พวกนี้
โอ้ ไก่เพื่อเจ้าไอ้ไก่ไข่บ่นี่ ไก่ไข่เลี้ยงไก่ไข่บ่นี่ บ่ไก่ไข่บ่อันนี้นะคือไก่เพื่อเหรอ ของไก่พันธุ์ของไก่เพื่อเหรอวะ
ไอ้อย่างผู้ผ่านไปอย่าง
โอ้
ไอ้ประเทศนอก
เออเราซื้อมาตัวจากบ้านอันนี้
จังหวัด
อันนี้แล้วคนเห็นเขาเลี้ยง
อืม
โอ้
ไอ้ผู้ผ่านอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ผ่าน
อืม
เออ
เลี้ยงสวยงามมาซื้อบ่ไก่อันนี้ ครับ ไก่พันธุ์ครับอันนี้ ไก่ไก่ประเทศนอก โอ้ตัวนี้งามอ่ะ อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ